ผมช่องเดิมนะครับ โบริด้าอันเดิมนะครับ ช่องผมที่น้องอะตอม แต่มาลุ้นกัน ว้าว
วันนี้ซื้อมากี่ห่อ
ตาม
สามห่อเอ้ยมันคุ้นๆว่ะตัวนั้นน่ะ
คุณ
ไหนไหน ตัวเดิมปะเนี่ยไหนดูสิเอ๊ะโชว์โชว์โชว์
ไม่ใช่ ตัวเดิมมันไม่ใช่ มันคล้ายๆนะแต่อันนี้มันกางเกงสี สีชมพู
หนา
นี่
ไหนโชว์หน่อยหันมาที่หันมาใส่กล้องสิ
ผมเขียว
ไอผมเขียวนี่ชื่อว่าชุนว่ะ
ชุนมุน
ชุลมุน <laughs> อ่า เออ ไหนโชว์ที่
ตัวเดิมผมได้ตัวเดิม
ใช่ไหม
ใช่ตัวเดิม
เหมือนวันนั้นเลยเหรอ
ใช่อันนี้ชัดเลย
เออ
ก็คือหนูจำได้แล้วมันเป็นสีนี้แล้วเป็นสีนี้ทุกตัวเลยหนูจำได้
เออไหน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 มาถ่าย
เนี่ยผมได้ตัวเดิมครับ
เออตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
ตัวเดิม
ตัวนี้ล่ะตัวใหม่วะเนี่ย
ก็คือ ผมคิดว่ามันเหมือนนะแต่ อันนั้นมันเป็นผู้ชายแต่นี่เป็นผู้หญิง
ไอ้เร็ว
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าผมรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นผู้ชายไม่ใช่อันนี้เป็นผู้หญิงแล้วอันนั้นเป็นผู้ชาย
อยากรู้ ทำไงอ่ะ รู้ได้ไง
ตรงนี้ดูนี่
ไหน
นี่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 
หน้าตาเขาอะไร
มันจะมี มรกตอยู่เนี่ย
ม
มรกตติดอยู่เป็นเข็มขัด
ตัวนี้ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
<laughs> ยังไม่รู้
อันนี้เหมือนจะเป็น มาเลย ตุ๊ด
มีว้าวไหมมีว้าวไหม ว้าวไหม
เหมือนจะเป็นตัวเดียวกัน ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันเหมือนกันเลยตัวเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้ชุดเกาะมันลงนี่อันนี้ตัวเดียวกันนี่มันเกาะมันนี่นะ
ก็คืออ๋อหนูรู้แล้ว มันคือตัวเดียวกันแหละ แล้วก็คือตรงนี้มันมีแล้วตรงนี้มันมีแล้วตรงนี้มันมีมันคือตัวเดียวกันพ่อ มันคือตัวเดียวกันแต่มันจะมีตรงนี้นะ หัวจังหัวจัง
หมดแล้ว จัดไป3ห่อ นะ
กินโชว์
โชว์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  กินโชว์ได้ไหม ฟันหัก